มีช่วงหนึ่งที่ผมพาลูกไปร้านอาหาร แล้วจู่ๆเขาก็ร้องไห้ลั่น แค่เสียงคนหัวเราะดังนิดเดียว เขาก็ตกใจ ตอนนั้นผมยอมรับเลยครับว่ารู้สึกอาย แต่พอทบทวน ผมถึงได้รู้ว่า ลูกไม่ได้ขี้กลัว เขาแค่ยังประมวลเสียงรอบตัวได้ไม่ดีพอครับ เด็กเล็กบางคนไวต่อเสียงมากเป็นพิเศษ เพราะระบบประสาทยังพัฒนาไม่เต็มที่ เสียงเครื่องดูดฝุ่น คนหัวเราะ หรือแม้แต่เสียงปรบมือ สมองของเขาอาจตีความว่าอันตรายโดยอัตโนมัติครับ เราอาจคิดว่าแค่นี้เอง แต่ในโลกของเด็กมันคือพายุเสียงที่ควบคุมไม่ได้ครับ สิ่งที่ลูกต้องการไม่ใช่แค่คำว่าไม่เป็นไร แต่คืออ้อมกอดจากคนที่เขาไว้ใจ คนที่ไม่ตัดสินว่าเขาขี้กลัว แต่พร้อมจะอยู่ข้างๆด้วยความอ่อนโยน ตอนนี้ถ้าเจอเสียงดัง ผมจะย่อตัวลง กอดเขาเบาๆ แล้วพูดว่า พ่ออยู่ตรงนี้นะลูก พ่อก็ได้ยินเสียงนั้น ไม่ต้องกลัวนะครับ เด็กที่เติบโตมากับความเข้าใจ จะกล้าเผชิญโลกใบนี้ด้วยหัวใจที่แข็งแรงขึ้นทุกวันครับ จากคุณพ่อลูกหนึ่งที่กำลังหัดเลี้ยงลูก ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจคุณพ่อด้วยนะครับ